ดีครับวันนี้ เราก็มี นัดกับลูกค้าอีกแล้ว ที่วัดชัยนะ เดี๋ยวนี้เราพาไปถ่ายรูปที่วัดชัย น่าจะคนไทยหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ ต่างประเทศนะ คนจีน จองส่วนตัวมาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราลองไปดูว่า เดี๋ยวรูปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดู อันนี้นี่ผู้ช่วยนะครับ อันนี้เรา เรากำลังจะถึงวัดชัยละ จะหาที่จอดเสร็จอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราไปรับลูกค้าแล้วก็ เริ่มถ่ายกันได้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขับรถก่อน ไปครับไป ภาพหนึ่งหนึ่งสองสาม สวยงามหนึ่งสองสาม วันนี้ผมนะครับหนึ่งสอง นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ดีหนึ่งสอง พี่ฮาร์ดนะ ยิ้มหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่านี่ไปรับลูกค้ามาแล้วนะนี่ลูกค้าเป็น ลูกค้าจีนนะครับ ต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะไปตรงตรงจุดตรงคนถือแฟลชนะ รอบนี้เราไม่สบายให้แฟนถือแทนนะครับ <laughs> โอเค thank you มุมนะมันจะมีมุมเนี้ยเป็นมุมจุดที่พลิกๆจะเป็นมุมนี้ เป็นท่าขึ้นบันได ตอนนี้จะเป็นมุมแบบกว้างๆเลย โอเค นะ
อ่านี่ครับเหรอ อ่ะ
โอเค one two three
นี่ค่ะ
โอเค one two three โอเค อ่า
อ่า
ปึ๊บแล้วมองหน้ากัน
อ่าอ่าโอเค
อ่า
อ่าฮะ
อ่าแล้วมองหน้ากัน
ฮะ อันนี้ค่ะ อ่า
เออ
so cute
อารมณ์เหมือนเขินๆอะไรฮะ one two three สวย one two three
อ่า อ่านี่ข้าน
One two three อ่ะอันนี้อารมณ์ออก สวย สวย
<laughs> ชอบ
ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยของลูกค้าจีนนะครับ จองส่วนตัวมา ก็รูปดูนะแล้วสวยไม่สวยนะครับ ติชมกันได้นะ คอมเมนต์มาบอกกันสักนิดนึงก็ก็ได้นะครับว่าสวยไหมก็คือถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะถ่ายรูปแบบนี้แนวนี้นะครับ เป็นพรีเวดดิ้งราคา เป็นกันเองเป็นเหมือนถ่ายเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสมากไว้ล้างแล้วก็อัดกรอบได้เหมือนกัน ถ่ายกับผมดูได้นะครับ ไม่ซีเรียสแถมสนุกด้วยเนาะก็ชั่วโมงหนึ่งก็เต็มที่ครับ หรือใครจะเอามากกว่าชั่วโมงก็ได้ นะหรือใครเวลาน้อยก็ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวกินมาม่าก่อนก็เดี๋ยวตัดคลิปเอ่อตัดจบไว้เท่านี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย